วัดสังฆาราม หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อวัดประตูลี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ วัดนี้มีประวัติยาวนานมาก แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบันทึกทางประวัติศาสตร์เป็นหลักเลยนะคะ
ครับผม เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจที่มาความสำคัญของวัดเก่าแก่แห่งนี้ที่ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองลำพูนไปทางทิศใต้
ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ วัดนี้เนี่ยเขามีความเชื่อมโยงโดยตรงกับองค์ปฐมกษัตริย์ของหริภุญชัยเลยนะคะ
พระนางจามเทวีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พระนางจามเทวี ซึ่งการก่อตั้งนี่ก็น่าสนใจมากค่ะ
ครับ การเชื่อมโยงกับพระนางจามเทวีนี่น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดก่อตั้งวัดนี้กันเลยดีไหมครับ ว่าเป็นมายังไง
ได้เลยค่ะ ตามบันทึกเนี่ยนะคะ วัดนี้สร้างโดยพระนางจามเทวีเลยค่ะ ก็คือในช่วงที่พระนางเสด็จจากกรุงละโว หรือลพบุรีปัจจุบัน มาครองนครหริภุญชัยใหม่ ๆ เลย
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ค่ะ ก็ราวๆพศ 1200 เศษๆนะคะ
พศ 1200
เป็นจศ22
จุลศักราช 22
ค่ะ เป็นการนับปีแบบโบราณ
โห เก่าแก่มากเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคก่อร่างสร้างเมืองหริภุญชัยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เก่าแก่มากๆ
แล้วเรื่องทำเลที่ตั้งล่ะครับ ที่บอกว่าอยู่นอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้หรือทิศทักษิณ อันนี้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ การตั้งอยู่ทางทิศใต้หรือทิศทักษิณเนี่ย ซึ่งปัจจุบันก็คือตรงแถวแถวถนนรอบเมืองนอก ตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนนี่แหละค่ะ มันมีนัยยะสำคัญนะคะ แล้วชื่อเดิมของวัดเองก็สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกัน
ชื่อเดิม ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อเดิมคือมหาลดารามค่ะ
มหาลดาราม
ค่ะ หรือบางทีในภาษาโยนกนะคะ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นยุคนั้นก็อาจจะเรียกว่า มหาสถานราม
อ๋อ ครับผม มหาลดาราม หรือมหาสถานราม แล้วชื่อนี้กับที่ตั้งทางทิศใต้ มันเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์การสร้างยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะคะ วัตถุประสงค์หลักๆ ในการสร้างวัดนี้มีอยู่ 3 ประการค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือสร้างเพื่อให้เป็นวัดประจำทิศใต้หรือทิศทักษิณ ซึ่งตามความเชื่อโบราณเนี่ย ทิศนี้ถือเป็นทิศมงคลนะคะ การมีวัดสำคัญอยู่ทางทิศนี้ก็เหมือนช่วยเสริมสิริมงคลให้กับพระนคร
อ๋อ เป็นเรื่องมงคลเมือง
ใช่ค่ะ และอย่างที่สองก็คือสร้างเพื่อเป็นที่พำนักของคณะพระภิกษุสงฆ์ที่พระนางจามเทวีท่านอาราธนามาจากกรุงละโวด้วย
อ๋อ คือนิมนต์พระจากเมืองหลวงเดิมมาด้วย
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการมาช่วยวางรากฐานพระพุทธศาสนาในดินแดนใหม่แห่งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เข้าใจครับ เข้าใจ ทั้งเรื่องทิศมงคล แล้วก็เป็นศูนย์รวมพระสงฆ์ที่มาจากศูนย์กลางอำนาจเดิมด้วย แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ เห็นว่าสำคัญเป็นพิเศษ
ข้อ 3 นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือสร้างขึ้นในฐานะที่เป็นพุทธปราการ
พุทธปราการ โห ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งจังครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ พุทธปราการก็คือจะเรียกว่าเป็นเหมือน ด่านปราการทางธรรมก็ได้ค่ะ
ด่านปราการทางธรรม
ค่ะ คือใช้หลักธรรมคำสอน หรือว่าอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนี่ย เป็นเหมือนเกราะป้องกันคอยคุ้มครองนครหริภุญชัยจากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามนะคะ
โอ้โห คือใช้ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องเมืองเลย แบบว่าสร้างความมั่นคงทางจิตวิญญาณ ควบคู่ไปกับกำแพงเมืองจริง ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นแนวคิดแบบนั้นเลย น่าทึ่งนะคะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วหลังจากสร้างขึ้นมาสถานะของวัดมหาเลดาราม หรือวัดสังฆารามในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงต่อมาครับ
ก็ด้วยความที่เป็นวัดที่สร้างโดยองค์ปฐมกษัตริย์อย่างพระนางจามเทวีนะคะ วัดนี้ก็เลยมีสถานะเป็นวัดหลวงมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ครับ เป็นวัดหลวง
ค่ะ แล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์ดูแลบูรณปฏิสังขรณ์โดยเจ้าผู้ครองนครลำพูนสืบต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยก็เลยทำให้ยังคงความสำคัญมาจนถึงปัจจุบันในชื่อวัดสังฆาราม หรือวัดประตูลี่นี่เองค่ะ
ครับผมก็ถือเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ผูกพันกับเมืองลำพูนมายาวนานมากเลยนะครับ งั้นถ้าจะสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ วัดสังขาราม หรือวัดประตูลี่เนี่ยสร้างโดยพระนางจามเทวีประมาณพศ 1200 เศษๆชื่อเดิมคือมหาลดาราม
ค่ะ
มีเป้าหมายหลักๆ 3 อย่าง คือเป็นวัดมงคลประจำทิศใต้ เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์สำคัญจากละโว และที่สำคัญคือเป็นพุทธปราการปกป้องเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังคงสถานะเป็นวัดสำคัญที่ได้รับการดูแลสืบต่อกันมา
ถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่อาจจะชวนให้คิดต่อนิดนึงนะคะ คือไอแนวคิดเรื่องพุทธประการเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ในโลกยุคปัจจุบันเราเนี่ยที่ภัยคุกคามหรือความเชื่ออะไรต่างๆ มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะ ก็น่าคิดเหมือนกันว่าการสร้างปราการเพื่อปกป้องคุ้มครองเมือง หรือชุมชนในเชิงจิตวิญญาณ หรือเชิงวัฒนธรรมเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนหรือสะท้อนออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างในสังคมของเราทุกวันนี้ ก็น่าสนใจนะคะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับว่า ประการทางจิตวิญญาณในยุคนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไร